ดูให้ดีครับ เหมือนตัวอย่างแล้วบิงโกเลย
ครับ สวัสดีครับ
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
อยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาเดิน เที่ยวงาน นมัสการเจดีย์นะครับ
หมายเลขตัวแรกครับ หมายเลข
มี ร้านปลาเป้า
ได้ได้พี่อยากดูโชว์ได้พี่นี่เรื่องไปอย่างนี้เลยพี่แล้วป้าเลยนะ
เมื่อวาน เชิญเลยนะครับ ตรงไหนว่างเลือกนั่งเลยนะครับ
ปลาหมูตกแล้วรางวัลพี่นี่ยอมได้นะคะ
นี่ร้านหมูกระทะครับ
หมายเลขตัว
ปลาโป่งครับผม
หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งนะคะดูไม่ทันฟังไม่ทันนะคะดูที่ใครคนสกอร์บอก
ดอกเดียวยี่สิบบาทดอกสามดอกห้าสิบบาทดอกละตัวครับ
ล้วงต่อค่ะไปต่อ
ปลาโป่งราชาแต่ลูกเดียวได้เลยครับมีร้านทุกดอก
หมายเลขตัวต่อไป หลักเดียวตัวเดียวหมายเลขห้า
เลือกได้ครับดอกละอันครับ
ห้าค่ะ เบอร์ห้าจ้ะ หมายเลขห้าเบอร์ห้าหมายเลขห้านะจ๊ะใครมีใครโกแล้วนะคะยกมือขึ้นสูงสูง ล้วงอีกทีฟังดีๆด้านหน้าเข้ามานั่งรอนะจ๊ะเราหน้าไม่นานนะคะ
นี่เป็นภายใน
หมายเลขตัวต่อไป
งานนะครับ
สองหลักสองตัวหมายเลข
กิน
ยี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสามหมายเลขยี่สิบสามนะจ๊ะพนักงานจ๋าแล้วก็บิงโก
เนื้อย่าง สามสิบเก้าบาทครับ
เจ้าสองค่ะ
ชุดละ
หมายเลข หนึ่งค่ะสามสิบค่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่สองคน
อ่ามานี่หนึ่งตัวครับตัวไหนเลือกเลยครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะเบอร์สามสิบค่ะหมายเลขยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบสามสองคนสองหน้าจอกระดาน
เล่นไงเล่นนะ
รอด้วย แข่งกัน
นี่เกมปาบอลนะครับ หนึ่งลูกยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
มีรอยให้ทุกช่องครับเข้าช่องไหนได้เลยช่องไหนได้เลยนี่ง่ายๆครับเกมนี้ง่ายๆนิดเดียวเออลูกเดียวยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบครับลูกละตัวช่องละตัวกันเลย
นี่เป็นโซนเดินนะครับปลาโป่งส่วนมาก ปลาโป่ง
มาที่ราชาหมูย่างเกาหลี ราชาหมูย่างเกาหลีครับเรามีของอร่อยอร่อยให้ท่านพิสูจน์ครับเชิญเลยครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ ราชาหมูย่างเกาหลี
ปลาครับ
กับความอร่อยที่วันนี้ต้องลองครับ
ปลาติด
น้ำจิ้มอร่อยสูตรพิเศษน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรผสมน้ำผึ้งแท้วันนี้เรามีทั้งหมูทั้งตับทั้งปลาหมึกสุกสด
นี่เราจะไปขึ้นเรือ
และอื่นๆอีก
ไปนมัสการพระเจดีย์นะครับ
ผักของเราก็สด
จะเดินไปขึ้นเรือ
แต่สิ่งดีๆสดสะอาดรสชาติอร่อย ด้วยประสบการณ์ของเราครับผิดความดีครับเจ้าแรกเจ้าเดียวประเทศไทยเจ้าแรกเจ้าเดียว
อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับมาชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์ผลิตด้วยเครื่องจักร
เนี่ยคนเดินเยอะครับช่วงเย็น
จากโรงงานที่ได้มาตรฐานและคงความอร่อยมายาวนานกว่า คงความอร่อยมายาวนานกว่า ยี่สิบปีนะครับ
คนเดินเยอะมากครับ นี่เป็นวันอาทิตย์คนจะเยอะ แต่วันธรรมดาไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับ อ่านี่เรามาถึงท่าเรือแล้วครับ เตรียมจะขึ้นเรือ ขึ้นเรือข้ามไป นมัสการพระธาตุเจดีย์ครับ ที่นี่อยู่ปากน้ำนะครับ
ห้าบาทห้าสิบตังค์
เออ เอามาบาทหนึ่ง
มีบาทนึง บาทนึง
นี่ สองคนสองคน สองคน
วางเลยค่ะ
ค่าเรือก็ห้าบาท ห้าสิบตังค์ครับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะ น่าจะเรือเต็มแล้วครับรอรอบ รอบหลัง เรือเต็มก่อนครับ นี่บรรยากาศวิวสวยครับ นี่เรือจอดครับผม มันเป็นท่าเรือนะครับ เราจะไปฝั่งนู้นครับ ไปทางพระประแดงหรือเปล่า ฟังเสียงเครื่องเรือครับ ใช้เครื่องหกสูบนะครับไม่รู้เครื่องอะไรน่าจะเครื่องรถสิบล้อเราเนี่ยแหละ รถอีกลำมาแล้ว เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่มาก ลำกำลังมาครับ น้ำก็ไหลนะครับน้ำไหล อืม แต่น้ำน้ำไหลแรงไม่ค่อยแรงนะ อืม วนรอบเกาะนะครับ มาครับ ยัง อยู่ด้านหลัง อืมลงข้างบน ระวังอันตรายเลยครับ ใส่แมสทุกคนครับถ้ามาเที่ยว ช่วงนี้เป็นโควิดครับ จริงฝนตกทุกวันนะวันนี้ก็ฝนไม่ตกครับ
อันนี้อันนี้
เป็นเรือต้องระวัง ครับบรรยากาศบนเรือครับ นี่เรือออกแล้วครับ
เรือ เรือตำรวจนะครับ เรือใหญ่ครับ
อ่าก็ลงจากเรือแล้วนะครับ ลงจากท่าเรือแล้ว ไปที่วัด พระสมุทรเจดีย์ครับองค์พระสมุทรเจดีย์ กันต่อนะครับ นี่ก็เป็นตลาดตรงท่าเรือนะครับ มืดหน่อย มันปรับแสงครับ เดี๋ยวไปดูที่วัดเลยนะครับ ครับเรามาถึงวัดแล้วนะครับ
เชิญครับ
ข้างในครับ
ใครปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกแขนขาหลังไหล่
เนื้อย่างอีกแล้ว
มารับบริการได้นะครับ
เนื้อย่าง
หมอนวดตอกเส้น จ้า ไม่ได้บีบไม่ได้นวดนะครับใช้ตอกเอา
นี่ มานมัสการพระธาตุก่อนครับ
วันนี้หมอบอกไม่เอาค่าตัว ขอร่วมทำบุญกันเฉยๆ จ้า
ฮะ ถือถือกล้อง สอง
พี่น้องอย่าลืมนะครับเจลล้างมือ เจลล้างมือครับ ใช้ได้นะครับไม่ต้องเกรงใจ ฉีดกันเลยล้างกันเลยนะจ๊ะ เที่ยวกันได้แต่เขาบอกให้ระวัง กระทรวงสาธารณสุข
อ่ะ จุดให้ด้วย
ประกาศเตือน ให้ใช้เจลล้างมือกันบ่อยๆ
ครับ จุดให้ด้วย เอาทองออก
อย่าลืมใส่หน้ากาก เพราะเรามากันส่วนเยอะ ไม่รู้ใครเป็นใคร ยังอยู่ในระยะ
ครับนี่คือพระธาตุเจดีย์ครับ อายุเป็นหลายร้อยปีครับ นี่แหละงานนมัสการพระเจดีย์ ครับเจดีย์สูงครับ นี่ก็ขึ้นไปบนเจดีย์ก่อนนะ ก็ต้องวนรอบหนึ่งครับ วนเป็นชั้นขึ้นไป บรรยากาศครับ ก็เดินวนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นไปวนข้างบนอีกรอบหนึ่ง เป็นสามชั้นมีสามชั้น มาอีกชั้นหนึ่งครับ
เดี๋ยวน้ำสดเดี๋ยวกรรมการบริการน้ำสด
ร่างกายและจิตใจของโยมให้คุณโยมท่าน
ทางกรรมการจะนำส่งไป
อธิษฐานเอาเลย
ไปให้จุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ
จะขอสิ่งใดและสิ่งที่โยมได้เกิดไป
ครับบรรยากาศข้างบนครับ
ไทยเยสะ ทานังพระ ธรรมพัง
ก็ลงแล้ว
นั่นตัวเทวัน
ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับครับ